สวัสดีครับผม วันนี้โรงเรียนบ้านโสนเราในช่วงเช้านะครับ ก็จะเป็นการทำกิจกรรมนะครับ จิตอาสานะครับ ก็จะเป็นที่มัธยมนะครับ ที่มาช่วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขนไม้อยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ไม้นี้เป็นไม้ที่รื้อคอกหมูนะครับคอกวัวคอกไก่มานะครับ เหนื่อยหรือยังครับเด็กๆ เหนื่อยไหมธนสุข อ้าวเก่งมากครับวันนี้เก่งมากครับ ถ้าเราช่วยกันมันก็จะเสร็จเร็วนะครับ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมอ้าวทำไมไม่จับล่ะ ช่วยกันช่วยกัน โอ้เสียงดีนะเลยเป๊กแกรด อันนี้บิวนะครับ อันนี้ปรางคุมนะครับปรางคุมนะครับมืออันโต้ นิ้มผลนะครับ อันนะเอ้ยทำไมไม่เอาให้คุ้มนะครับ จะได้ช่วยกันจะได้เสร็จมันเยอะนะครับตัวนี้ นี่คือเศษสังกะสีนะครับ นี่ครูเทนะครับ ตัวใหญ่นะครับแต่เอาอันเล็กนะครับ โอ้ยังเหลือเยอะเลยนะครับน่าจะประมาณสัก1 ชั่วโมงได้นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างหนัก นะครับก็ ช่วยเหลือกันนะครับนี่คือ ความสมัครสมานสามัคคีของ ลูกนักเรียนนะครับโรงเรียนบ้านโสนนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ งานเล็กหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลืองาน ใหญ่นะครับก็คือเสานะครับ เสาก็หลายต้นเลยนะครับ นอกจากไม้ยังมีสังกะสีนะครับ นี่คือพลัง ของนักเรียนโรงเรียนบ้านโสนของเรานะครับ คนละไม้คนละมือนะครับ งานใหญ่แค่ไหน ก็สำเร็จได้ด้วยมือของเรานะครับ นี่ธนาสุขกับคุณหลงของเรานะครับ ความสามารถพิเศษ ระวัง ตอนนี้เคลียร์ไป เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ทำความสะอาด นะครับ เศษใบไม้ที่กองอยู่นะครับ เมื่อกี้จิ้งจกก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูอะไรครับดูอะไรเป็นอะไรเอ่ย
เพลงเร็ว
อะไรนะครับลูก เพลงใหม่ พูดเหมือนดาราเลย โอเคนะครับโดย ในมือกีตาร์ครับจอห์นอมตะครับ งานนี้ต้องโชว์เต็มที่ เดี๋ยวคุณจะเรียกประชุม อันนี้โชติมณีคนเก่งของเรานะครับ ตอนนี้ก็เป็นแม่มดอยู่ ยังจับไม้กวาดนะครับกับคุณจ๊าบนะครับ คุณจ๊าบเขาเซ็กซี่ทุกวันนะครับ นี่เหลือนิดนึงครับเหลือนิดนึง นายหลงอีกแล้วครับหลงกับเป๊กนะครับมาเคลียร์ตรงนี้ เคลียร์จนจบงานนะครับ อันนี้นภาทิพย์นะครับน้องตันนะครับ ทำไมตัวพี่สูงสูงทำไมน้องสาว สงสัยยังไม่ถึงต้องกินนมอีก ตอนนี้ก็ต้องเคลียร์ของหญ้านะครับ ลงไป นี่ เอาเทแถว แถวสระน้ำได้ลง มาทำอะไรครับนี่ มาทำงานหรือมาคุมครับ
มาคุมครับ
โอ้มาคุมโอเคแสดงว่าคุมครูใหญ่ ตอนนี้ก็ยังเหลือ กองไม้ไม้แค่นี้ก็คิดว่าเตรียมงานกีฬาไปเลยนะครับ พอเราจะทำให้เสร็จในช่วงเช้าไปเลยตอนนี้ก็เผา ระวังควันนะครับเด็กๆระวังไฟนะ เคโอ เดี๋ยวถอยเลยถอยเลยตรงนี้ว่าลมมันตีไปนะครับ ถอยก่อนถอยก่อนอันตราย ลมแรง ระวังมันไปมีฟาง ตอนนี้ลมตีไปทางทิศ ใต้นะครับว่า ไม่ก่อให้เกิดอุปสรรคนะครับ ลูกนักเรียนเรามีความสุขมากนะครับวันนี้ได้ทำงานนะครับบำเพ็ญ ระวังด้วยนะครับระวังครับ ลุย นี่ก็เป็นมะม่วงหิมพานต์นะครับ อยู่คู่กับโรงเรียนมานานนะครับ ตอนนี้กิ่งด้านขวา เริ่มนะครับมีแมงเจาะเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ทำให้ นะครับกิ่งไม้บางส่วนแห้งตายไปนะครับ ทางนั้นเป็นไงเต้น โอเคหรือยัง โอเคครับ ครับใช่ นี่มีแต่มืออาชีพนะครับนี่แพรนะครับ แพรนี้แพรโยนเข้ามาลึกๆก็ได้ลูกนี่ ไม่ต้องไปไกลมากไม่ต้องไปไกลมากครับเพราะว่า มันจะลาม ของเราถ้าได้เราก็ เล่นเลยแบบว่า เราโชว์ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ คณะครูแล้วก็นักเรียนเรากำลังเตรียมงานกีฬาอยู่นะครับเป็นวันจันทร์ที่ 21 นะครับ ก็ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับตั้งแต่รื้อกองไม้กองอะไรมานะครับ ก็ถือว่า ต้องเตรียมนะครับครูเรานอกจากจะเรียนในห้องเรียนแล้วนะครับก็ต้องพานักเรียนเขาได้ปฏิบัติงานจริงนะครับเรียนนอกห้องเรียนด้วยนะครับการทำงานก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ตรงนะครับ ให้เขาได้รู้จักการ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับมีจิตอาสานะครับไม่เอาเปรียบคนอื่นนะครับตอนนี้ก็ถือว่างาน 100% เนี่ยเสร็จไปประมาณสัก 40% ได้ในเบื้องต้นนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะออกมาดีนะครับก็ขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ตามที่เราเห็นนะครับกิจกรรมของโรงเรียนบ้านโสนเรา มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับโรงเรียนเรา เป็นโรงเรียน ขนาดกลางนะครับขยายโอกาสแต่ว่า ในส่วนของการศึกษาเราก็เต็มที่นะครับ แล้วก็ มีกิจกรรมให้นักเรียนคล้ายๆกับโรงเรียนใหญ่เลยนะครับโรงเรียนเรามี วงโยธวาทิตขนาดใหญ่นะครับเป็น ราคาหลักแสนนะครับรวมถึงวงดนตรีนะครับมีลูกเสืออาสากกตแล้วก็ มีหลายๆอย่างที่เน้นทางวิชาการนะครับการทำงานก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของงานวิชาการเช่นเดียวกันนะครับก็ฝากทุกท่าน กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ แบ่งปันนะครับเป็นข้อมูล โรงเรียนนะครับเป็นความรู้ส่วนหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ